ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยการขอ อรรถกถา อัฏฐิเสนชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับบำเพ็ญพุทธกิจณอัคคารวเจดีย์เมืองอาฬวี ครั้งนั้นมีพระภิกษุพุทธสาวกที่อาศัยอยู่ในเมืองอาฬวี เที่ยวขอให้ชาวบ้านสร้างกุฏิให้แก่พวกตน ซึ่งชาวบ้านต่างก็ลำบากใจ เพราะแต่ละคนต่างก็มีกิจมีการงานที่ต้องทำ จึงพากันหลบซ่อนตัวและหนีหน้า จนพานไม่ใส่บาตรเอาดื้อๆ ทำให้พระมหากัสสปะที่มาจากเมืองอื่นต้องพลอยไม่ได้รับอาหารบิณฑบาตไปด้วย เมื่อพระมหากัสสปะนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสสั่งให้พระภิกษุที่พำนักอยู่ในเมืองอาฬวีมาเข้าเฝ้าที่โรงธรรมสภา ในตอนเย็นวันเดียวกันนั้น เมื่อเหล่าอุบาสกอุบาสิกาและพระภิกษุทั้งหลายได้มานั่งอยู่ในโรงธรรมสภาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในสมัยก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้น บัณฑิตในกาลนั้นได้บรรพชาในพาหิรกะลัทธิ แม้พระราชาทรงปวารณาแล้วก็ไม่ทูลขออะไร เพราะคิดว่า ขึ้นชื่อว่าการขอของรักย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจของชนเหล่าอื่น แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ตระกูลพราหมณ์ตระกูลหนึ่งมีบุตรชายรูปร่างงามดุจเทพบุตร พวกญาติๆได้ตั้งชื่อเด็กน้อยว่าอัฏฐิเสนกุมาร เมื่อเด็กน้อยเจริญวัยขึ้น ก็ได้เล่าเรียนสัพพศิลปวิชาจากอาจารย์ทิสาปาโมกข์แห่งเมืองตักกศิลา แต่พอเรียนจบเกิดเห็นโทษของกามทั้งหลาย จึงละทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหมด เดินทางสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี สร้างบรรณศาลาเล็กๆอยู่อย่างสมถะ มุ่งมั่นฝึกปฏิบัติตนเพียงไม่นาน พระดาบสก็ได้ซึ่งอภิญญาและสมาบัติ พระดาบสเป็นสุขอยู่ในความสงบได้ระยะหนึ่ง แล้วก็ได้เดินทางไปสู่ดินแดนของมนุษย์อีกครั้ง เพราะต้องการเสพรสอาหารเค็มบ้างเปรี้ยวบ้าง เมื่อไปถึงเมืองพาราณสี ก็ได้เข้าไปพักที่โคนต้นไม้ในพระราชอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสี ในตอนเช้าของทุกวัน พระดาบสจะเดินบิณฑบาตในพระนคร วันหนึ่งเดินไปถึงพระลานหลวงที่พระราชาประทับอยู่ตรงนั้นพอดี เมื่อทอดพระเนตรเห็น พระราชาจึงให้ราชบุรุษนิมนต์พระดาบสเข้าไปในปราสาทของพระองค์ แล้วถวายโภชนะรสเลิศ เมื่อพระดาบสฉันเสร็จแล้ว ก็ได้ถวายอนุโมทนากถา พระราชาทรงเลื่อมใสยิ่งนัก มีรับสั่งให้สร้างอาสมสถานแก่พระดาบส แล้วพระองค์ก็ได้เสด็จไปอุปถากพระดาบสวันละ2 ครั้งบ้าง3 ครั้งบ้าง ด้วยความเลื่อมใสในจริยาวัตรอันงดงาม เลื่อมใสในธรรมกถาของพระดาบส วันหนึ่ง พระราชาจึงทรงปวารณาว่า พระคุณเจ้าต้องการสิ่งใดขอให้บอก โยมจะถวายทุกอย่างแม้ราชสมบัติ แต่พระดาบสก็ไม่เคยร้องขอสิ่งใดเลย สร้างความประหลาดพระทัยแก่พระราชายิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อพระราชาเสวยพระกยาหารเช้าแล้ว ก็ได้เสด็จไปที่บรรณศาลาของพระดาบส ทรงไหว้และนั่งในที่อันควร แล้วตรัสถามพระดาบสว่า ข้าแต่ท่านอัฏฐิเสนะ พวกวณิพกทั้งหลายที่โยมไม่รู้จักพากันมาหาโยม เพื่อขอสิ่งที่ตนเองต้องการกัน แต่เหตุไฉนพระคุณเจ้าจึงไม่ขออะไรจากโยมเลย พระดาบสกราบทูลตอบว่า เพราะผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รักของผู้ให้ ส่วนผู้ให้เมื่อไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาขอก็ไม่เป็นที่รักของผู้ขอ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงไม่ขออะไรจากมหาบพิตร ความบาดหมางใจอันใดจึงไม่เกิดแก่อาตมาภาพและมหาบพิตร ไมตรีเรายังอยู่ พระราชาครั้นได้ทรงสดับคำนั้นแล้วจึงได้ตรัสว่า ก็ผู้ใดเลี้ยงชีพด้วยการขอ แต่ไม่ขอสิ่งที่ควรขอในเวลาที่ควรขอ ผู้นั้นย่อมทำให้ผู้อื่นไม่ได้บุญด้วย แล้วตนเองก็จะเลี้ยงชีพอยู่ไม่ได้ด้วย ส่วนผู้ใดเลี้ยงชีพด้วยการขอ ขอสิ่งที่ควรขอในเวลาที่ควรขอ ผู้นั้นย่อมทำให้ผู้อื่นได้บุญด้วย แล้วตนก็เลี้ยงชีพอยู่ได้ด้วย ข้าแต่พระคุณเจ้าอัฏฐิเสนะผู้ประพฤติบริสุทธิ์ผู้มีปัญญามาก พระคุณเจ้าเป็นที่รักของโยมเหลือเกิน พระคุณเจ้าประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ควรพูดขอ โยมจะถวายทุกอย่างทีเดียวแม้ราชสมบัติ พระดาบสแสดงปฏิปทาของตนถวายว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร ขึ้นชื่อว่าการขอนี้เป็นของที่พวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกามประพฤติมาชินแล้ว ไม่ใช่พวกบรรพชิต ส่วนบรรพชิต ตั้งแต่เวลาบวชแล้วควรเป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ด้วยการสังวรทวารทั้งสาม ผู้มีปัญญาทั้งหลายจะไม่ออกปากขอเลย ธีรชนควรรู้ไว้ พระอริยเจ้าทั้งหลายยืนนิ่งๆเจาะจงอยู่ที่ใด นั่นคือการขอของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เพราะท่านจะไม่ให้องค์คือกายและองค์คือวาจาสั่นไหว เพียงแสดงกายวิการเป็นเครื่องหมายให้รู้ นี่เป็นการขอของพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระราชาทรงสดับคำของพระดาบสแล้วจึงตรัสว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ถ้าหากว่าอุปถากผู้มีปัญญารู้ด้วยตนเองแล้วไซร้ ก็จะถวายสิ่งที่ควรถวาย ฝ่ายโยมก็จะถวายสิ่งนี้แก่พระคุณเจ้า โยมขอถวายโคนมสีแดงพันตัวพร้อมกับโคตัวผู้แก่พระคุณเจ้า เพื่อประโยชน์ในการดื่มรสนมสดและนมเปรี้ยว ขอพระคุณเจ้าจงรับโคของโยม โยมถวาย เพราะพระคุณเจ้าเป็นผู้มีอาจาระอันประเสริฐ โยมได้ฟังธรรมกถาของพระคุณเจ้าแล้ว เหตุไฉนจึงจะไม่ถวายทานนี้แก่ท่านผู้มีอาจาระอันประเสริฐเล่า เมื่อพระราชาตรัสอย่างนี้แล้ว พระดาบสจึงทูลปฏิเสธว่า มหาบพิตร ธรรมดาบรรพชิตไม่มีความกังวลอะไร ไม่ต้องสะสมอะไร อาตมาภาพไม่มีความต้องการในโคทั้งหลาย แล้วพระดาบสก็ให้โอวาทแก่พระราชา หลังจากนั้น พระดาบสก็ลากลับสู่ป่าหิมพานต์เหมือนเดิม พระดาบสผู้มีศีลและอาจาระอันงดงาม เป็นผู้ที่มิเสื่อมจากฌานตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระราชาทรงดำรงอยู่ในโอวาทของพระดาบส ทรงบำเพ็ญบุญ บริจาคทานอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสิ้นพระชนม์แล้วก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว ก็ทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลาย ในเวลาที่จบสัจธรรม พระภิกษุและเหล่าอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในโรงธรรมสภานั้น ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนอัฏฐิเสนฤาษีได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า